กำลังกายร่วมกับยิมบอลนะคะ หรือว่า Stability Ball นะคะอ่ะ วันนี้จะมีแต่ครูหน่วยเนาะ เพราะว่านักเรียนลาป่วยกันใช่ไหมคะ อ่ะ ค่ะลูกบอลใหญ่นะคะ เราจะใช้ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการออกกำลังกายนะคะ โดยที่เราสามารถพัฒนา พัฒนาและส่งเสริมในด้าน bilateral coordination หมายถึงการการทำงานร่วมกันของร่างกายทั้งสองซีกก็คือซีกซ้ายและซีกขวานะคะ และอ่า ระบบต่อไปนะคะ จะเป็นระบบ core muscle core muscle คืออะไรคะ คืออ่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว แกนกลางลำตัวมีทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อุ้ย อ่า ระบบต่อไปคือระบบ vestibular vestibular คือระบบอ่าเขาเรียกว่าการทรงตัวในหูชั้นใน นะคะ หรือว่า cochlea ของเรานะคะ และสุดท้ายก็คือ position stability postural หมายถึงการ ทรงตัว การกลับคืนเข้าสู่จุดสมดุลของร่างกายนะคะสำหรับกิจกรรมทั้ง หก กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะช่วยพัฒนา ทั้งหมด สี่ ด้านที่ครูก๊อฟได้พูดไปแล้วนะคะ ไม่ออกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูก็มี จะเรียกว่า ผู้สาธิตในการทำกิจกรรมนะคะ ก็เดี๋ยวขอเชิญครูก๊อฟขอเชิญน้องกระตังเข้าร่วมกิจกรรมในการสาธิตในครั้งนี้ค่ะ เชิญค่ะ มามานี่ค่ะมาอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้น้องกระตังนะคะ จะมาสาธิตการออกกำลังกายด้วยยิมบอลกันนะคะเอาท่าแรกค่ะ น้องกระตังท่าไหนท่าไหน นั่งบนลูกบอลค่ะ เราเรียกว่าท่า bouncing นะคะ นี่ในท่านี้นะคะ จะได้ core muscle ค่ะ core muscle strength ก็คือ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความมั่นคงนะคะอ่ะกระตังยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสองข้างเลย ยกแขนขึ้นสองข้างเลย เนี่ยอ่ะ ถ้าน้องนั่งเองได้ไม่ต้องจับก็ปล่อยให้น้องนั่งเองนะคะ แต่ถ้านั่งเองไม่ได้นะคะ เราก็ช่วยจับบริเวณสะโพก ข้อสะโพกของน้องนะคะ อ่า เขย่าตัวได้เขย่านะคะ อันนี้เราเรียกว่า bouncing นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอไหมคะ พอยังอ่ะท่าต่อไป พอแล้ว ท่าที่สองท่าอะไรนะ ดูสิคะ สำหรับท่าที่สองนะคะ เราเรียกว่าท่า marching stability ball นะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวคุณครูสาธิตเอง กระตังแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูเรียกท่าต่อไป ท่านี้นะคะก็คือนั่ง นั่งนะคะ นั่งเท้าวางพื้น เท้าวางพื้น ท่า marching ก็คือการยกขาสลับ ยกขาสลับ อันนี้เราก็จะพัฒนา bilateral coordinate นะคะ ก็คือร่างกายทั้งสองซีกของเรา ทั้งกล้ามเนื้อซีกซ้ายและกล้ามเนื้อซีกขวานะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ สบายละ คุณครูสบายละอ่ะ นี่นะคะ ยกขาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นะพี่ด
เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะได้ทั้ง core muscle นะคะ ก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ แล้วก็ bilateral นะคะก็คือ
นั่นไงมันให้กูไปยืนไง
กล้ามเนื้อทั้งสองซีกซีกซ้ายและซีกขวานะคะอ่าสหสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อทั้งสองซีกซีกซ้ายและซีกขวา
ใช้เนี่ยเมื่อกี้ขาวใช้โทรศัพท์อ่ะ
อ่าท่าที่สาม ท่านอนหงายบนลูกบอล flip over ทำได้ไหมคะกระตังทำได้ปะ นอนหงายบนลูกบอลได้ไหม อ่ะกระตังลงก่อนเร็ว ท่าที่สามแล้ว อู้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  นอนหงายบนลูกบอลได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้ท่าท่านี้เราจะกระตุ้น vestibular ด้วยนะคะ กระตังจะกลัว กระตังนอนหงายไม่ได้ กระตังนอนหงายไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ดู อย่าเพิ่งนอนถามครูนะ อ่า อ่ะนอน อ่ะ นอนหงายบนลูกบอลแบบนี้ กลัวกระตังกลัวมาก ไม่มีจะกระตุ้นเรื่องของระบบ vestibular ด้วยนะคะ ลง ในแต่ละท่านะคะทำได้ห้าถึงสิบนาทีเลยนะคะ ที่วันนี้เอาน้องกระตังมาเพราะว่าเป็นการเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับกลุ่มของออทิสติกนะคะ กระตุ้นประสาทสัมผัสการรับรู้ผ่านข้อต่อได้ อ่ะท่าต่อไป อ้าวท่านี้ค่ะ ท่าที่สี่กระตังทำได้ นอนคว่ำบนลูกบอลนะคะ เราเรียกว่า prone position on the ball นะคะ prone คือนอนคว่ำนอนคว่ำบนลูกบอลเร็ว มานอนคว่ำบนลูกบอล นอนคว่ำปึ้งอ่ะโอเคค่ะ อ่ะท่านี้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้ปกครองจะช่วยก็คือจับบริเวณข้อสะโพกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ให้น้องกลิ้ง ไปตามบอลนะคะ แต่ละท่าทำได้ ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ก็สิบถึงสิบห้านาทีได้เลยนะคะ ในท่าที่หนึ่งใน bouncing นะคะ ในงานวิจัยนะคะ เขาให้นั่งบนลูกบอลเฉยๆสามสิบนาทีเลยนะ ถึงจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือว่า core muscle strength strength ได้นะคะอ่ะท่าต่อไปท่าที่ห้า น้องกระตังดูอ่ะแล้วยกอกขึ้น เอามืออ่ะใช่หนึ่งแบบน้องกระตังเลยนะคะท่า Superman lift ก็คือยกอกดันตัวขึ้น เอาสิบทีสิบทีอ่ะนอนคว่ำลงไปก่อน นอนคว่ำอ่ะเดี๋ยวให้ครูกอล์ฟทำให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ทำท่าสุดท้าย อ่ะ Superman lift นะคะ ก็คือ นอนคว่ำ แล้วยกตัวขึ้นอย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ก็จะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่า core muscle strength นะคะ สำหรับท่าสุดท้าย อย่าตามท่าสุดท้ายแล้ว
ไป
ท่าสุดท้ายแล้ว ไอ้ท่า rainbow pass นะคะ นะนอนหงาย ท่าที่หกนะคะท่า rainbow pass ก็คือ ให้น้องใช้เท้าสองข้างนะคะ <laughs> หนีบบอลหนีบบอล กระตังหนีบบอล เอาแล้วยกขึ้นค่ะ ยกขาขึ้นกระตังยกขาขึ้น กระตังยกขาขึ้น ยกขาขึ้นสองข้างเอามือจับบอลไว้ นี่เยี่ยมค่ะ เอออย่างนี้นะคะ rainbow pass เอาลง เอาขาหนีบบอล ขาหนีบบอลอีกอ่ะยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นทั้งสองข้างเลยค่ะ ยกขึ้น
มีบอล
สองยกขึ้นสองข้างหนีบบอลดิ
เอาขาหนี
ไหนกระตังบอกชอบท่านี้
เอาขาหนีบอล
เหนื่อย เหนื่อยยังเห็นได้อ่ะอึ๊บอึ๊บ สอง หนีบบอลหนีบบอล หนีบบอลอีก หนีบบอลอีกครั้งหนึ่ง หนีบบอลอีกครั้งหนึ่งยกขึ้น เร็วๆหนีบบอลเร็ว
ตัง
อ่ะอีหนีบบอลอีกทีหนึ่งอุ๊บ ยกขึ้นยกบอลขึ้น ยกบอลขึ้น ยกยกอุ๊บ อุ๊บอ่าท่านี้นะคะ ได้เรื่องของ bilateral coordinate นะคะกล้ามเนื้อทั้งสอง ซี่ของเราทั้งซ้ายและขวาทำงานพร้อมกันนะคะรวมถึงได้ทั้งกล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ สำหรับหกท่านี้นะคะ มีใครสงสัยไหมคะ ท่านี้เป็นท่าแรกที่เราบอกว่าเรานั่งได้ถึงสามสิบนาทีต่อเซตนะคะ ท่า bouncing ในประโยชน์ของท่านี้อีกข้อหนึ่งของเด็กออทิสติกก็คือการกระตุ้น proprio หมายถึง เป็นระบบประสาทความรู้สึก เริ่ม primary เริ่มต้นเริ่มแรกนะคะที่เด็กจะต้องรู้ นะคะ
ตั้งคู่ตั้งคู่
อ่า กระตังชอบท่าไหนอีก กระตังชอบท่าไหนอีก ชอบท่าไหนอีก ชอบท่าไหนชอบนอนกว้างไหมคะนอนหงายไหม นอนกว้างอ่านอนกว้างมา
ไม่นอน
ไม่ อุ้ยอ่ะถ้านั่งแล้วยกขาสลับ นั่งแล้วยกขาสลับ แป๊บนึง นั่งแล้วยกขาสลับปึ๊บ นั่งแล้วยกขาสลับ ปึ๊บหนึ่งยกขาขึ้นสองสาม สี่ ห้า
ยกขาเลย
หก
กาตัง
เจ็ด
ยก
แปด เก้า สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เป็นไงคะทำได้ไหมคะทำได้ไหม ทำได้ปะ นอนหงายได้ไหม
นอนไหน
นอนหงายได้ไหม
ได้
นอนหงายบนลูกบอลได้ไหม
เลยเลย
ได้ไหมคะ ได้ได้อุ้ยเก่งเก่งโอ้ ทำได้แล้วน้องกระตังนี่คุณครูอยู่นี่คุณครูอยู่นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณครูโยกเบาๆ อ่าอันนี้เป็นท่า ที่น้องกระตังทำไม่ได้อยู่แล้ว ป่าจะทำได้ <laughs> ป่าจะคุ้นเคยนะคะ อ่าท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดแกนอ่า ส่วนส่วนหน้าท้องส่วนหลังส่วนกระดูกทั้งหมดกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะจะเป็นอีกหนึ่งท่าที่เราใช้ในการกระตุ้นการรับรู้ผ่านข้อต่อผ่านข้อต่อทุกข้อของร่างกายแกนกลางของเรานะคะก็คือกระดูกสันหลัง กระดูกสะโพกได้หมดทั้งลำตัวนะคะ ท่าไหนอีก
ด้านนี้
ท่าไหนอีก อ่ะมีคุณครูหรือว่าผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยซักถามไหมคะ เหมือนอย่างที่ครูก๊อฟเล่าให้ฟังนะคะการออกกำลังกายนะคะกิจกรรม activity นี้นะคะเราก็จะช่วยในเรื่องการพัฒนาอย่างที่ทุกอย่างที่ครูก๊อฟได้บอกไปไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อทั้งสองซี่ของร่างกายของเรานะคะ เราเรียกว่า bilateral coordio coordio อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเดี๋ยวบอลหลุด นะคะ coordinate coordination นะคะแล้วก็อ่าเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเดินแล้วจะมั่นคงเสมอไปใช่ไหมคะฉะนั้นการออกกำลังกายก็จะช่วยให้การทรงตัว ชนเดินชนแล้วไม่ล้มนะคะเดินบนพื้นที่ต่างระดับแล้วไม่ล้มนะคะ จบไวไหมคะเหนื่อยมากเลยนะสิบห้านาทีเหนื่อยมาก มีมีคำถามไหมคะคุณครูมีคำถามไหมคะ คุณครูท่านใดมีคำถามไหมคะ ครูฟิล์มจะเรียกถามนะคะ
ไม่มีข้อมูลจะถามครับ
ครูทศมีคำถามไหมคะ
เออตอบเลย
อ่า
รอ
ครูต๋องลองซ้อมไหมคะลองซ้อมท่าไหมคะ ไหนๆก็เอายิมบอลมานั่งอยู่แล้ว ไหนครูต๋องโชว์ท่าให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นั่งบนลูกบอลแล้วยกขาสลับ
ผมได้เลย
อย่ามองหน้ากัน ออยเรียกครูต๋องสิคะครูก๊อฟเรียกให้ทำท่านั่งบนลูกบอลแล้วยกขาสลับ ต้องลองทำดู ต้องลองทำดูนะคะว่าเราจะรู้สึกว่าเออได้ฝึกอะไรแกนกลางลำตัวคืออะไรครูต๋องมีบอลอยู่ในมือแล้วค่ะลองดูค่ะครูต๋อง อ่า มีคุณครูท่านใดจะถามไหมคะ
หน่วยบริการท่ายางครับ น้องก้อนอิฐมีคำถามครับผม
แล้วใจพูดได้ไงอะ
จะพูดยังไงเอาพูดมาลูก
ผมไม่มีลูกบอลผมใช้อะไรแทนครับ
โอ้ถ้าไม่มีลูกบอลวู้คำถามดีมากเลยอ่ะ อ่ามีอะไรบ้างในหน่วยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีมีมีอา มีถังไหมมี มีมีอะไรบ้างในหน่วยมีอะไรบ้างมีลูกบอลขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ
ไม่ไม่มีเลยครับมีแต่ลูกเทนนิสอะ
ลูกวอลเลย์บอล
กับลูกวอลเลย์บอลเลย
ลูกวอลเลย์บอลได้ไหมครับ
ลูกวอลเลย์บอล ก็คือ อ่าหลักการของการนั่งอะค่ะมันต้องตั้งฉากให้ได้เก้าสิบองศาฉะนั้นถ้าบอลเล็กไปกว่านี้หรือว่าใหญ่ไปกว่านี้ก็ไม่เหมาะ สำหรับการฝึกนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะหมายถึงว่าเราจะฝึกแกนกลางลำตัวใช่ไหมคะถ้าขาลอยอ่ะ เราก็ทรงตัวไม่ได้เลย อาจจะไม่เหมาะถ้าเล็กเกินไปและเราต้องนั่งยองเราก็จะไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการออกกำลังกายแบบชนิดอื่นร่วมกับอุปกรณ์ชนิดอื่นแทนถ้าไม่มีบอลยิมถ้าไม่มีบอลลูกใหญ่ มองไม่เห็น อ่ะ มีคำถามอื่นไหมคะถ้าไม่มีบอลใหญ่แบบนี้นะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายไปนะคะ
น้องอีคิวจากหน่วยบริการท่ายางมีคำถามครับผม
ได้เลยค่ะ สวัสดี
แล้ว ต้องทำเซตละกี่ครั้งครับ
ทำเซตละใช้การจับเวลาดีกว่าค่ะถ้านั่งบนลูกบอลอยากให้ได้ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนั่งบนลูกบอลแบบคุณครูเนี้ยค่ะนั่งแบบหลังตรงเลยนะ อย่านั่งแบบหลังห่อนะหลังห่อแล้วไม่ได้อะไรนะต้องนั่งหลังตรงคุณครูขอหันข้างให้ หลังตรงเลยนะคะ เห็นหลังตรงไหมคะนั่งให้หลังตรงแบบนี้เลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังคดนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะก็ใช้การนั่งแบบนี้นะคะ เพื่อแก้ปัญหากล้ามเนื้อหลัง นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าตัวอย่างอาจจะเร็วไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับมาในท่าแรกได้นะคะ ในการทำกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่ละท่า แต่ก็ดูที่ความเหนื่อยของผู้เล่นของผู้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ถ้านักเรียนมีความเหนื่อย เหนื่อยก็ให้พักนะคะ ให้หยุดแล้วก็เปลี่ยนท่าได้นะคะ พัก หนึ่งถึงสอง นาทีในแต่ละเซตได้นะคะ
ก็ใช้ม้ายางแบบนี้แทนได้ไหมครับ
อ่ะสำหรับตุ๊กตายางนะคะ เราจะได้เรื่องของการทรงตัว ทรงตัว
จะได้เป็นบางท่า
อ่าได้เป็นแค่ในกลุ่มกล้ามเนื้อในแต่ละกลุ่มแค่นั้น ในตุ๊กตายางมันจะมีความเตี้ยใช่ไหมคะขาเราจะไม่ได้ตั้งฉากเต็ม เก้าสิบ องศา หรือว่าเด็กบางคนถ้าเด็กตัวเล็กมากๆก็ใช้ได้นะคะ ก็จะได้เรื่องของแก้มอ่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเหมือนกัน ในลักษณะของการขย่ม นะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ อยากให้ทำการในกลุ่มทุกประเภทความพิการได้เลยนะคะ ยิ่งที่ยกตัวอย่างมาแล้วเอาน้องมาสาธิตก็คือกลุ่มเด็กออทิสติก ออทิสติกเราคิดว่าวิ่งแล้วจะไม่มีปัญหานะคะ น้องเขายังมีปัญหาเรื่องระบบประสาทความรู้สึก หรือเราเรียกกันว่า sensory นะคะ ซึ่งในการนั่งบอลจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นประสาทสัมผัสเวลาเขย่าเห็นไหมคะ แรงก็จะอัดกดตามข้อนะคะ ที่จะกระตุ้นเรื่องของ proprio การรับรู้ การรับรู้ผ่านข้อต่อได้ เพิ่มเติมด้วยในกลุ่มของเด็กออทิสติกนะคะสำหรับเด็กร่างกาย เด็กที่นั่งชันตัวนั่งยังไม่ดี นั่งแล้วล้มง่าย หรือยังไม่นั่งก็ฝึกในท่านี้ได้เลยค่ะ เพื่อกระตุ้นคอ หลัง และก็ลำตัว นะคะ ในเด็กกลุ่มประเภทร่างกายหรือกลุ่มกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ กลุ่มที่มีความนั่งยังไม่มั่นคงนะคะสำหรับการออกกำลังกายแบบนี้ สำหรับครูก๊อฟนะคะ ในการออกกำลังกายในเด็กที่ติดเตียง ติดเตียงเลย หมายถึงไม่มีกล้ามเนื้อเลยกล้ามเนื้ออ่อนแรงมากๆนะคะครูก๊อฟก็จะใช้ท่านอนคว่ำ แล้วก็ดันตัวขึ้น นะคะ นอนคว่ำ แล้วก็จัดท่าให้น้องดันตัวขึ้น อันนี้ก็จะฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อหลังและการชันคอนะคะ ก็จะกระตุ้นพัฒนาการลำดับแรกสำหรับเด็กที่ติดเตียงหรือเด็กที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมคะในการออกกำลังกาย อันนี้ที่เลือกมาเป็นห้าท่าง่ายๆ ถ้าเรามีบอล จะไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้อยากให้เป็นลูกบอลเพราะว่า อ่าเป็นเป็นอุปกรณ์ที่เด็กชอบ เด็กจะชอบมากๆ ในครั้งแรกที่ครูก๊อฟจะรับ รับเด็กมาฝึกครั้งแรกเลยครูก๊อฟจะเอาลงบอลก่อน เพราะว่าการกระตุ้น ประสาทสัมผัส การ bouncing จะทำให้เด็กรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็คุ้นเคยได้เร็วขึ้น เด็กก็จะลดภาวะของการร้อง ร้องเร็วขึ้นนะคะลดลดลง ลดการร้องไห้งอแงหรือว่าการไม่อ่าไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคย ก็จะส่งเสริมเรื่องของการปรับตัวให้กับเด็กได้นะคะ ก็เลยอ่าเป็นกิจกรรมแรก สำหรับการฝึกเมื่อแรกรับเด็กของครูกอล์ฟหรือว่าครูกายภาพเลยนะคะ มีข้อสงสัยไหมคะ ฝึกได้ทุกคนฝึกได้ทุกคนทุกประเภทจริงๆนะคะ อย่างกี้นี้กระตามก็จะมีปัญหาเรื่อง ไม่สามารถนอนหงายบนลูกบอลได้ เนื่องจาก การรับรู้ความรู้สึกไว ไวเกิน ไวจนทำให้เขารู้สึกกลัว ก็เลยไม่สามารถที่จะนอนได้ แต่พอฝึกหลายๆท่าวนไปวนวนวนในครั้งสุดท้ายในรอบสุดท้าย น้องก็สามารถที่จะนอนบนลูกบอลได้ นะคะ มีข้อสงสัยไหมคะ อยากให้ถามยังไม่หมดเวลา <laughs> ยังไม่หมดเวลา มีประเภทอื่นๆไหมคะ มีข้อสงสัยไหมคะ กีนี้ครูก็บอกแล้วนะ ประเภทเด็กที่มีการนั่งไม่มั่นคงก็ฝึกได้ใช่ไหมคะ เด็กที่ติดเตียงก็ฝึกได้บนลูกบอลนะคะ เด็กออทิสติกก็ฝึกได้อีกบนลูกบอล นะคะ มีข้อสงสัยในประเภทอื่นๆไหมคะ ถ้าในเด็กที่เราสงสัยว่าการทรงตัวไม่มั่นคง การทรงตัวไม่มั่นคงสังเกตได้อย่างไร ในลักษณะของการเดินค่ะ เดิน ขา ขาเขาจะมีความห่างเยอะ ห่างเยอะ แล้วก็เดินก็รู้สึกว่าเดินทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนัก ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วหรือคล่องตัว อันนี้ก็คือมีปัญหาละเรื่องของการทรงตัว นะคะ อันนี้ก็ควรที่จะกลับมาย้อนกลับมาฝึกเรื่องกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเดิน มีประโยชน์อย่างไรคะ เวลาเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในสังคมอะค่ะ ใครชนก็ไม่ล้มง่ายนะคะ ไม่งั้นเวลาไปเดินในที่ต่างๆ พื้นที่ต่างระดับ หรือไปเดินในคนที่มีอ่าคนเยอะๆ ใครชนนิดหน่อยก็จะล้มล้มง่ายนะคะ คุณครูมีคำถามเพิ่มไหมคะ
ครูต๋องจะมีคำถามอยู่อะครับ
บอกให้ลองนั่งดูไหนๆก็มีลูกบอลในมือแล้ว มันนิ่มไปเหรอคะคุณต๋อง บอลนิ่มไปเหรอคะ เปลี่ยนได้นะคะ
บอลรั่วครับผม
มาเปลี่ยนเลย มาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนที่ไหนครับ
ห้องกายภาพค่ะ มาเปลี่ยนที่ห้องกายภาพเลย หน่วยไหนไม่มีบอลบ้างคะ มีไหมหน่วยไหนไม่มีบอล
อะไรนะครับ
หน่วยหน่วยบริการท่ายางยังไม่มีบอลค่ะ
ได้มายืมได้ค่ะ ยังมีลูกบอลอยู่
ลูกตายาง
ยืมยืมยืมต้องเซ็นเซ็นยืมไหมคะสัญญายืมไหมคะหรือว่ายืมได้เลย
คุยกันหลังไมค์ คุยกันหลังไมค์แต่ว่ายังมีบอลให้ได้ยืมแล้วก็ได้ไปฝึกให้กับเด็กได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวกายภาพจะเหลือไว้แค่สองลูกพอ
อ่ะ อ่ะพูดว่าอะไรก็อิด
ไม่มีบอลครับเหมือน
ได้มายืมได้เลยก้อนอิฐมาแบกเลยนะ พร้อมยังพร้อมมาแบกบอลยัง
ดูแบกบอล
แบกกันสิ เหลืออีกประมาณหนึ่งลูกชิงนะชิงระหว่างท่ายางกับแก่งกระจาน อ่ะเดี๋ยวหลังไมค์นะคะสำหรับใครยังไม่ได้มีบอลที่จะใช้สำหรับฝึกเด็กนะคะ ก็ฝึกได้กับทุกประเภทความพิการจริง ๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเด็กออทิสติกนะคะ ควรที่จะกระตุ้นระบบประสาทสัมผัสก่อน กระตุ้นเรื่องของ primary sensory ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปฝึกกิจกรรมหรือว่าวิชาการนะคะ เพื่อปรับสมดุลในภาวะ sensory ของของเขาก่อนนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมกายภาพบำบัดวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือการออกกำลังกายร่วมกับยิมบอลนะคะสำหรับคุณครูท่านใดมีคำถามนะคะ หรือผู้ปกครองท่านใดมีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาในช่องแชทได้นะคะสำหรับกิจกรรมถ้าใครสามารถทำกิจกรรมได้ก็ส่งภาพมาโชว์กันนะคะ จะได้บอกว่าเป็นท่าที่ถูกต้องและควรเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ